พี่ช่วยหนูด้วยนะ เอาหนูกลับบ้านให้ได้นะพี่ หนูไม่อยากอยู่แล้ว หนูอยากกลับบ้าน
ส่วนหนึ่งของข้อความเสียงที่หญิงไทยจากจังหวัดอำนาจเจริญวัย 18 ปี สนทนากับวิไลรัตน์ราชนาวี พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สมาชิกเครือข่ายภาคประชาชน จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 12 ถึง 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ระหว่างที่เธออยู่ในรีสอร์ทเมืองมิริ รัฐซาลาวัก หมู่เกาะบอร์เนียว กับเพื่อนสาววัย 22 ปี จากจังหวัดปทุมธานี ซึ่งถูกล่อลวงมาค้าบริการทางเพศ หลังจากตั้งใจไปทำงานนวดแผนโบราณที่ประเทศมาเลเซีย
เป็นหนี้ค่าใช้จ่าย 80,000 เพื่อที่จะไปนวด และทราบว่าน้องเขาก็มีครอบครัวมีครอบครัวที่ห่วงเขาอยู่ทางนี้ด้วยอะค่ะรอเงินด้วย แล้วไปไปมาๆไม่ให้เขาทำงานเลย ไม่ให้นวดเลย ไม่มีแขกนวดเลย
ความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ไทย เริ่มต้นจากสาวไทยวัย 18 ปี โพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือผ่านเฟซบุ๊กของเครือข่ายภาคประชาชน จังหวัดปทุมธานี แล้วมีการพูดคุยผ่านโปรแกรมไลน์กับวิไลรัตน์ด้วยถ้อยคำวิงวอนขอความช่วยเหลือ วิไลรัตน์เกรงว่าสองสาวจะได้รับอันตราย จึงรีบประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รีบช่วยเหลือได้สำเร็จ ด้านคิวอรุโนรสคณะทำงานสภาปฏิรูปแห่งชาติด้านสังคมบอกว่า หญิงไทยทั้งสองคนเดินทางจากกรุงเทพเปลี่ยนเครื่องที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย แล้วมาที่รัฐซาราวักได้ 2 เดือน เป็นหนี้อยู่ 80,000 บาท แต่ตอนนี้ยอดหนี้เพิ่มเป็น 220,000 บาท ตอนแรกเจ้าของรีสอร์ทอ้างว่าต้องจ่ายเงินส่วนนี้ก่อนถึงจะกลับเมืองไทยได้
ต้องให้คุณศิระเนี่ยทำหนังสือเนี่ยถึงท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเพื่อกดดันสถานทูตมาเลเซีย คุณต้องรีบปล่อยตัว ไอการสอบสวนเรื่องคุณเราไม่เกี่ยว แต่เราไปก้าวก่ายเรื่องคดี ของประเทศเขาไม่ได้
ล่าสุดสองสาวไทยได้รับการช่วยเหลือมาจากรีสอร์ทแห่งนี้แล้ว โดยพักพิงอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือในรัฐซาราวัก ส่วนเจ้าของรีสอร์ทถูกดำเนินคดี และเจ้าหน้าที่ไทยกำลังเจรจาให้เจ้าของรีสอร์ทช่วยค่าตั๋วเครื่องบินและเงินเยียวยา คาดว่าสองสาวไทยน่าจะกลับถึงเมืองไทยในวันอาทิตย์นี้ เกษา นิ่มระหงรายงาน